วันนี้ใส่นาฬิกาที่น้องให้เปล่าคะสารภาพมาค่ะ
นี่
นี่เขาส่งมาเลย เวอร์ชั่นที่ใช้อยู่นี่เป็น
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันเสร็จ
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นนะ
มีอีก
มีต่อไหมมีต่อไหม
สวัสดีค่ะ
เอาขึ้นมาขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
สวัสดีตอนกลางวันวันที่
เอาโหนกระแสตัวนี้มองไม่ค่อยเห็นเนี่ย
4 มีนาคม 2568 นะคะ
เวลา ดูนาฬิกาเหมือนน้องเดินเกาะแขนเลยครับ
ใส่
แม่บุญยุน
เริ่มมีอะไร
แม่ไปห้องแล้วเหรอ
นี่มันแปลกๆนะ
แม่จ๋า
ไปหน้าบ้าน
ไปบ้านอ๋อจ้าใส่แว่นด้วยนะ
ต้องขอโทษลูกด้วยนะ ไม่ใช่ นะคือพี่ขอโทษนะ
แม่จ๋าใส่แว่นด้วยนะแดดแรง
พี่ แค่ขำสำนวนของเขานะโอเคไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
แม่ไปหน้าบ้าน
มีไหมขึ้นไปดิมีอีก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
นี่ อะไรเนี่ยน่ารักที่สุด
แม่ทานข้าวอิ่มแล้วจะไปหน้าบ้านจ้า
นึกว่าไม่ใส่น้องจะได้ขอคืนค่ะ นี่นะมันเป็นของที่ไม่เคยคิด กันเลยค่ะพี่โดมน้องกินไม่เป็นนะอันนี้อะไรวะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะทุก user เลยค่ะ
อ๋อกินข้าวจี่ด้วยกันไหมครับ
สวัสดีค่ะทานข้าวกลางวันจ้า
อ๋อนี่ไงโดมบอกกินข้าวจี่ด้วยกันไหมครับมันเป็นของที่ไม่เคยคิดกินเลยครับพี่โดมน้องกินไม่เป็นเลยอันเนี้ยเห็นพี่แดงยกมะม่วงมาถวายมันเปรี้ยวไหมครับพี่โดมคนขายบอกว่าหวาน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 
นี่ นี่น้ำซุป
วันนี้ลูกค้าเงียบมากน้องเลยอธิษฐานถึงท่านแม่องค์พ่อขอให้ขายได้สัก700-800ได้ตามที่ขอจริงๆค่ะฮ่าฮ่าตอนนี้ได้800นิดๆแล้ว
นาฬิกาเมื่อกี้มันแปลก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
มีอีกมันมีอีกด้วย อะไรแบบ
เข้าสู่
ไอ้แชทเรื่องนาฬิกามีอีกมีเยอะกว่านี้อีก
โลกของใบหม่อน
มีไหมนาฬิกาทีมงานขอดูนาฬิกานี่เขาเรื่องอะไรเนี่ย
กินข้าวฟังเพลง
นี่อะไรเนี่ย
ๆฝันดีหรือเปล่านี่เขาถาม
เมื่อคืนฝันดีป่ะครับ
สวัสดีค่ะ
เปล่าเลยค่ะพี่โดมคะ น้องไปวันที่5ก็ได้เนอะนอนไม่หลับเหรอครับ พี่โดมก็ส่งเพลงกล่อมนะ หลับค่ะสนิทเลย น้องก็มาวันที่5มากับรถตู้เลยเดี๋ยวบอกพี่อู๊ดให้ว่าแกออกจากกทมเปล่าจะได้ไม่ต้องต่อรถพี่โดมตอบน้องก่อนว่าพูดจริงหรือพูดเล่นที่ว่าอธิษฐานให้น้องช่วยงานพี่โดมอ่ะ เนี่ยนะฮะน่ารักที่สุดก็ได้ค่ะ นี่นะแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวมันมีเรื่องของนาฬิกาเขาได้แค่นั้นเองยังต้องส่งพี่อีก มันมีอีกน้องส่งมาแค่นั้นเมื่อกี้
อ๋อส่งไปแค่นี้เหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มีอีกหลายแชท
นี่จักรจี้เลยพี่ขนลุกเลยพี่แม่
ต้องดูไว้ อันนี้คือช่วงที่ยังไปกลับที่บ้านอยู่ใช่ไหม
มันมีแชทหนึ่งซึ่งแบบเหมือนมันหยามอ่ะคือมันมีอยู่ครั้งหนึ่งผมนั่งรถไปกับเขาเพื่อไปหาสองคนนั้นไปด้วยกันในระหว่างนั้นอ่ะเขาก็แชทกับไอ้นั่นด้วย
ใช่
ไอ้
กับทูตสวรรค์ไอ้ทูตสวรรค์ก็บอกวันนี้พี่ไม่ใส่นาฬิกานะแต่กลัวผมเห็นนะกลัวตาย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ
ไอ้นั่นก็บอกใส่ไปเลยค่ะมันจำไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยมันพูดอย่างเงี้ยคือแบบ
เฮ้ย
ดีนะที่ไม่เห็นแชทนั้นตอนไปไม่งั้น
แต่นี่แชทนี้พี่มีไหม
มี อันนี้แหละที่ผมขาดไงคือเห็นแชทนี้แหละเลยแบบ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขออนุญาตอย่างนี้คือน้องโอเคใช่ไหมที่เรากำลังพูดเรื่องนี้อยู่ โอเคใช่ไหมฮะ
ก็ไม่เดือดร้อน
ไม่น้องโอเคใช่ไหม โอเคนะโอเคก็คือเราเห็นมาหมดแล้วพูดง่ายๆสิ่งที่เรากำลังมาพูดถึงเราเห็นหมดแล้วถูกไหม
กินข้าวกลางวันจ้า
ลูกเห็นตอนแรกร้องไห้เลย
สวัสดีค่ะ
ลูกคนเล็กร้องไห้เลย
แม่ทานอิ่มแล้วนะคะไปหน้าบ้านแล้ว
เนี่ยเขาเลยต้องการที่จะมาเรียกร้องความเป็นธรรมเขาต้องการแม่เขาคืนและตอนนี้แม่เขาเองเนี่ยไปอยู่กับตาโดมเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่มาเปิดวันนี้ทั้งลูก ทั้งพี่ชายทั้งน้องสาวเนี่ยแล้วก็ตัวสามีเนี่ย เป็นคนต้องการให้เปิดเองครับต้องการให้เปิดเรื่องนี้มาเองเพื่อที่จะได้มีหลักฐานมีข้อมูลว่า จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิดนะ
กินน้ำซุปด้วยนะ
รวมถึงจะติดตามทรัพย์สินคืนด้วย
ถูกไหม ถูกไหมลูกน้องบีถูกนะ ถูกนะโอเคตามนั้นโอเคพักสักครู่นะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
รอยยิ้มที่เป็นใจของคนไทยส่งต่อความประทับใจจากรุ่นสู่รุ่น
ขออนุญาตลงไลฟ์จ้า สวัสดีค่ะ
เช่นเดียวกับกาแฟเขาช่อง